ไปงานพิธีเปิดหลักสูตรบทจรุ่น สอง กันค่ะพลอยจะเดินทางโดยการเรียกแกร็บนะคะ นี้เราจะใส่เป็นเสื้อโปโลหลักสูตรค่ะ ถึงโรงแรมแล้วจ้าเรามาลงทะเบียนกันก่อนค่ะ เริ่มต้นงานด้วยชมภาพยนตร์ตัวอย่างสัญลักษณ์สองแผ่นดินค่ะ แล้วพลอยก็มาเจอพี่เต่าสวัสดีค่ะ แล้วก็เจอพี่โบ๊ทเป็นพิธีกรนะคะ เรามีผู้แทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยมากล่าวเปิดหลักสูตรค่ะ หลักสูตรบทจนะคะ เป็นหลักสูตรผู้บริหารไทยจีนค่ะ ก็จะมีทั้งรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ เมื่อพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ แล้วพลอยก็วาร์ปลงมาซื้อชานมเย็นขึ้นไปกินค่ะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน
แล้วดิฉันก็มาเจอคุณเบสนะคะ กับพี่ยูค่ะ ตอนนี้เขากำลังบ่นดิฉันอยู่ว่าดิฉันถ่ายรูปให้เขาไม่สวยเลยค่ะ แล้วก็ชี้นิ้วเป็นท่าประจำของเราสองคน
แล้วก็มาเจอมิมี่กับพี่ดาวนะคะ คือเราสนิทกันตอนที่ไปปักกิ่งค่ะ คิดถึงกันมากเลยทุกคน
แล้วก็มาเจอคุณเบสค่ะ กับพี่เดีย คุณเบสนี่กินตั้งแต่หัววันเลยนะคะ แต่คุณเบสก็ใจดีนะคะ เพราะว่าเลี้ยงน้ำพวกเราทุกคนเลยค่ะ แล้วก็กินชานมกับพี่ส้มค่ะ
พี่ส้มคือผู้อำนวยการหลักสูตรนะคะ แล้วก็มาเจอพี่เคนนะคะ เป็นนายกสมาคมค่ะ แอบถ่ายเจ้าหน้าที่สาวสวยประจำหลักสูตรค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ฝนค่ะ คิดถึงมาก แล้วเราก็มาเบรกนะคะ ก็มีขนมนมเนยชากาแฟนะคะ ให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ แล้วก็มาเจอพี่เอค่ะ พี่เอนะคะ เป็นประธานหลักสูตรค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ยูคนสวยแล้วก็พี่ชิปนะคะ เจอพี่ฝ้าย พี่ดาวนะคะ เหมือนเดิม พี่ฝ้ายกำลังบอกว่าทำไมรูปสวยจังบอกว่าคนสวยค่ะ
ก็เลย
แล้วก็มาเจอพี่ตี้ค่ะ
เป็น
คู่ออกกำลังกายของหนูนะคะ แล้วก็มาเจอคุณสุกัสค่ะ คิดถึงเขามากเลย
รุ่นนี้ก็มีพี่เอสนักแสดงมาเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายกับพี่โบ๊ทพี่เดียค่ะ แล้วก็พี่คณะคนสวย แล้วก็ถ่ายกับพี่พลอยพี่อิ่มพี่เบสค่ะ
พี่ยูพี่เจเจคนเก่งของเราก็มาเรียนด้วยนะคะ พอตอนค่ำนะคะก็มีกินเลี้ยงสังสรรค์กันค่ะ แล้วเราก็มาถ่ายตอนกินกับพี่ดาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เจอคุณพ่อหนุ่มค่ะ แล้วก็มาถ่ายกับรุ่นยังสองค่ะ จบการรีวิวแล้วค่ะ เจอกันครั้งหน้าบาย